ดีครับสมาชิกที่ติดตามนะครับ วันนี้มีของเข้ามานะครับ หลังดำนะครับ สวยมากครับตัวนี้ สวยๆเลยนะครับ ซ้ายขวาไม่มีติดอกเอิกไม่มีติด หางเหิงขาวจั่วหมดทุกเส้นนะครับ โก้ครับ เป็นโก้แดงนะครับ โก้แดงนะครับ เดี๋ยวมองวางอย่างนี้ดีกว่า จะได้เห็นนี่นะครับ โก้แดงนะครับ โก้แดงแป๊ดเลยนะตัวนี้ สองโก้นะครับ ได้นะครับ โก้แดงจนดำนะฮะ สมาชิก หลังเต็มนะครับ ดูนะครับ หลังเต็มหมด หลังทองครับ ทองเข้มๆฮะแต่นี่ลูกนกอยู่นะฮะ หลังทองจองแล้วนะครับ คู่หนึ่งหลังทองจองแล้ว โอเคนะครับ ขอบคุณครับ